Ten seconds remaining.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Say EZ วันนี้เป็นเกม Dota ทู
ทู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 
ในกอง มังกร Jakiro ท้าทายฮีโร่ทุกตัวอู้มาอีกแล้วกับ
ทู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 
challenge ท้าทายฮีโร่ทุกตัวนะฮะเราจะท้าทายไปด้วยกัน บอกเลยว่า Jakiro ไม่ได้เล่นมา ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี เฮ้ยพูดไม่ถูกเมื่อกี้เราเพิ่งเล่นเองเอง จำได้ว่าตั้งแต่เกิดมาเล่น
คือว่าเนี่ย
Jakiro ยังไม่เคยชนะเลยนั่นแหละอ๋อเวลาเพราะนี่คือเทอร์โบ เมื่อก่อนนั้นเราเล่นเป็นแบบธรรมดามัน โหดร้ายกับ Jakiro ไปหน่อย มาถึงเราไม่ต้องซื้ออะไรเลย ซื้อหวานต้นเดียวพอ เพราะตังค์เราไม่
จริงจริง
นะ เอ้าบัตรซีก็ไปกลางอะ ชิบหายแล้วจ้า hard carry สองตัว hard มาข่ม hard มาข่ม สำหรับใครที่มี Steam นะช่วงนี้เทศกาลเกมลดราคา Dead by Daylight Planet Zoo และอื่นๆอีกมากมายลดราคา วู้วู้ไปดอนไปดอนใครวะเนี่ยเอาไปดอนไปด้วยกันเออดับเบิลเอไปกลางบางเป็น
Prepare for battle!
เอ้า
กระดาษเลย
ตลกแล้ว
เฮ้ย บัตซิกไม่มิดเหรอ ดี เอส เพราะบัตซิก
เออ
เออบัตซิก
ตลกแล้วใช่
Thirty seconds to
ซิกต้องมิด
กู
battle.
จริงๆ
ออกเลือกเลือกมาซับจุกเตะให้
<laughs> ดับเบิลเอกลางบางเป็นกระดาษเลยโดนฮุกทีเชื่อครึ่งหลอด ตีสองทีแตก
เอาจริงดิทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ตอนนอน
ไม่มิดก็ไม่มิด
เฉยเลย เฮ้ยใครมิดเนี่ยให้เรามิดว่า
เดี๋ยวเขาไปแก้กันเจ
เฮ้ยอย่าไปสู้กับมันอย่าไปสู้กับสลัก
ตายเรียบร้อยศพแรก
สู้กับสลัก
First blood. I've been wanting to say that since this all.
ผมบอกว่า
Axe is impressed.
เอาอะไรไปคุ้มอ่ะเจไม่คุ้มยังไงกับไม่คุ้ม
โดนไปสองร้อยอ่ะเล่นเล่นรุนมาสี่สิบแปด
อีกทีมได้เวลด้วย
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
มีมานามีมานา
Shall we?
เฮ้ยสู้เลยไหนๆก็จะตายแล้วโอ้ บัสติกโอ้ Jakiro คิวสลักโอ้ my god นี่มันคืออะไร
Like Axe, the dire structures cannot be hurt.
จากิโร่ Jakiro ได้คิว มีหน่อยต้องเข้าป่าไปฟาร์มแล้วออกคอนสายฟ้าไป แค่แล้วก็ยืนตีแม่งเลย ไม่ได้ไม่ได้ห้ามทำตามนะห้ามทำตาม เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด
Killing spree!
สวยเจอแหวนรีแล้ว
Radiant's towers are fortified,
นี่ก่อน
just like Axe. Your top tower is under attack. Dire
เปิดแมปไปแล้ว
เคลียร์
structures are
เปิดแมปไปแล้ว
คีปเปิดมา
fortified. Super, super fortified.
เจ skill สามใส่มันดิเฮ้ยเฮ้ยเอานี่ตัวนี้ อะไรมา
Like you can't even imagine.
ยังก็นอนบ๊ายบาย โอ้ยอย่าเตะออก skill ฮัลโหล
Double kill!
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้ย
skill สองใส่ป้อมป้อมกัน เอาเว้ย
เจเดี๋ยวก็โดนหรอก ถอยถอย
แตกอะได้จะแตกแล้วป้อม ยา
อุ้ยเกือบโดนอุ้ยดีนะที่มัน
จุกต้นไม้ต้นเดียวก็บังได้จุกเราให้ต้นนี้บังเราอยู่อ๋อ
It is a pathetic foe that denies its own bottom tower.
วอล์กดึงวอล์ก ระหว่างที่ทุกคนบวกเราก็เผาป้อมไปเรื่อยๆจุ่มจุ่มจุ่ม ครับหนึ่งให้ตัน วานเหลืองมาสองต้นฟ้ามาต้นหนึ่ง ฟ้าขึ้นบน แรงไอ้หนูแรงแรงอยู่แถวนี้แหละ วานยังไม่มาส่งเท่านั้นแหละ
สโลไปจ้ะ
ตายแล้วจริงๆ
Killing spree!
อี
เออ
อยากโดน
Double kill!
double kill อ่ะ
แม่มันมัน combo กัน
ทำไม skill เรากดไม่ค่อยติดอ่ะ
มันโดน skill สองเขามันจะยิ่งโดนเบสแรง
ยอดยอด
เรา
มาเราต้องออกของมีประโยชน์ เพื่อเพื่อแล้ว
The enemy's top tower has fallen!
ก็คือการ
Axe
เราพายุไปได้แล้ว
วาน
likes!
ไม่มีใครเลยแล้ว and burn ล็อกใครไปวะ
Your top tower is being hacked to pieces!
จักรนอต จักรนอตแชร์ damage โอ้โหมันไม่ยอมแชร์
ทำไมไม่ใช่ ไม่พะ ไม่ใช้พายุอ่ะ
เออลืมไปเลย เฮ้ย ตกใจไหมน่ะตกใจไหมน่ะ ตก
Killing spree!
ตกใจไปนิดนึง
Dominating! Double kill!
เฮ้ยหลอกพายุแล้วนี่หว่าอะไรของเราวะอย่างวะเนี่ย
Kill! Mega kill! Triple kill!
เจลืมกดพายุ
กดพา ตั้งอยู่ปุ่มที่ปลายนิ้วแต่ลืมกด
เข้าใจเข้าใจ
very good
มันตกใจมันตกใจจังหวะ
ใจตกใจตกใจไปหน่อย
สะดุ้งตื่น
ออกเขียวออกเขียวเพิ่ม ของกดเยอะๆออกเขียวแล้วต้องไม่ลืมกดนะทุกคน
โอเค
อ๋อละลายละลายละลาย ไปอันนี้ โห
Unstoppable!
ผักหวานใส่หน้าอย่างเงี้ยวะ
Spree!
นี่
Kill! Triple kill!
เงี้ย
สุดยอดจังหวะแบบนัวๆงง
Radiant structures are fortified.
ๆนัวๆงง
ดูเวล แรง
The enemy's middle tower has fallen.
คิวหนึ่งไกลขึ้น กับติดลบไฟแอทแทกสปีดเอาสกิลหนึ่งไกลขึ้น นะเพื่อนไปกดแล้วนะ กลับดีกว่าทุกคน ระวังโดนล้วงนะระวังโดน
Dominating! Godlike!
เชียร์ damage เชียร์โอ้โหโดนลากโดนลาก
Axes, please! Holy shit! Double kill! Axe like!
เดี๋ยวไม่มาหนึ่งที
Triple kill!
เจอหน้าแล้วฉีด เจอหน้าฉีดเท่านั้น ไม่มีเคบีก็ละลายอ่ะจริงโดนฉีด
ไม่มีใครเอา บี เค บี เลย
ดากอนต้องตันขนาดนี้แล้ว
The enemy's top tower has fallen!
เขียวอ่าทำเป็นเขียวใหญ่ ทำดากอนให้ตันกัน เฮ้ยมีคนออกฮิวแล้วใครเนี่ย เพื่อนฟันนี่เอง
The enemy's top tower has capitulated to superior force!
คิวเพื่อเพื่อน
อาฟ้ามันทำอะไรนะไฟ ไกลขึ้นวะ
Axe brought his the The enemy's top barracks
ใช่แล้วก็คูล ดาวน์ไวขึ้น
have been abolished!
สนใจทำไม เราไม่ทำวะ
The enemy's top barracks have fallen!
มันจะ ไฟได้บ่อยขึ้น
นี่ก็ทำเลยดีกว่า
ถามว่าโหดไหมก็โหด แต่เอาไปออกอย่างอื่นโหดกว่า
The enemy's middle tower has fallen. Axe lies.
เราจะตายแล้วฉีดแม่งเลยหนึ่งที ตัวฐานหน้ามันไส้
Unstoppable!
พลังแห่งดากอน
Double kill!
โทษ
The
นายแข็งกันเลยนะ
ทีน้ำแข็งพี่มันแรง
enemy's middle tower has surrendered to gravity!
เนี่ย โอ้ตัวปลอมอุ้ยหลายเพื่อนตาย กลับดีกว่า
เจตายหมดแล้ววะ
กลับดีกว่าอย่างนี้มันมีอะไรกันด้วย เพื่อนรอดวะเพื่อนน่าจะรอดละเราเดินไปเลยเราเดินไปเลย เฉยไม่จบเฉย
ไม่จบว่ะ <laughs>
เพื่อนตายอ่ะเพื่อนโดนฮุกไปแบบชวบ
Your bottom tower is under attack! Roshan has fallen to the Dire!
ได้บา ติ๊ก เอาไม่มีใครเก็บอีก
เจซื้อหวานมาอันหนึ่งดิ
เฮ้ยมันไปแล้วว่ะแล้ว ไป เพื่อนรีบว่ะไม่ทันว่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไอ้อยู่ข้างบน
Time to cut my losses.
กูขี่อยู่คนละที วิ่งไปตาย
ชอบการดาก้อนพร้อมกัน
พลังเอกดราก้อน วานฝั่งไหนวานเดียวเนียเดียวเองครับ ตรงนี้ดีกว่า
ไม่รู้ แล้วแต่เลย
แต่มันน่าจะมีวานว่ะตรงเนี้ย
จะไปกลัวดิเราคุมเชิงแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเราเดินมาหวาดอย่างนี้เลย
ไปฝั่งไปก่อนไป ไปก่อนไปก่อน นี่วาน
เออ
เดี๋ยวไปออกับเพื่อน ไปออกับเพื่อน ไอ้อับดอนโอ้โห อับดอนแป๊บเดียวฟู
The enemy's middle tower has fallen.
รี่กันเลยเดียน
Surprising, given the lack of axe. The enemy's middle barracks have fallen.
มันยังไม่มี บีเค บีนะ
Axe is the enemy's middle barracks make a nice pile of rubble.
ล่างอมล่างอมล่าง กันเหนียวกันเหนียว จากก้อนกันเลยมาถึงเจอหน้า พายุกดพายุไม่ติด เดี๋ยวเราวิ่งหนี ยังมีชั้นเชิง
Killing spree is pleased.
ไม่รอเฉย
เจอพลังเจอพลังเวท
Radiant structures are fortified.
โทษทีนะพลังเวทที่นี่มันแรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
The enemy's bottom tower has fallen.
มันมีมันมี
The enemy's bottom barracks have
อ้าว
อ้าว
fallen.
อีฟตีบอมแตก
ท้าทายฮีโร่ชนะแล้ว
โอ้จบแล้วกับ challenge ท้าทายฮีโร่ทุกตัว Jakiro ชนะเฉย ไหนมาดูหน่อยว่าตัวต่อไปเป็นอะไร โอ้ไม่ได้เลย เอ็ม วี พี ได้บัตรซีกนะสิบเอ็ดฮีโร่คิว ได้สิบเจ็ดเลยเหรออืม
อุ้ยเราได้เป็น รางวัลชมเชย
อ๋อมงกุฎนี่คือจำเจยที่เหลืออันนั้นคือแล้ว เอ็ม วี พี ถ้าทีมแพ้ไม่มี เอ็ม วี พี เหรอมีแค่ชมเชย
ใช่
สวยงามสวยงาม
เนี่ยมันจะเล่นดีจ้ะ ไงจะต่อเปล่าได้อีกรอบหนึ่ง
ได้หมดได้หมดแต่จบแล้วครับกับคลิปนี้สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ได้ต่อ
subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้แก่ช่อง Say EZ ด้วยสำหรับคลิปหน้าจะมาเล่นเป็นเกมอะไร เจอกันได้ในคลิปถัดไปแล้วเจอกัน